มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สะพัดโอนย้ายบิ๊กบี้เข้าหน่วยงานในพระองค์ 15 กันยายนมีรายงานว่ากองทัพบกได้เลื่อนกำหนดการส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกผบ.ทบ.ให้เร็วขึ้น โดยขยับขึ้นมาเป็นวันที่ 20 กันยายนนี้ จากเดิมที่กำหนดไว้ในวันที่ 29 กันยายน พร้อมทั้งปรับพิธีให้สั้นแล้วก็กระชับขึ้น เหลือแค่การลงนามเอกสารรับส่งหน้าที่และพิธีมอบการบังคับบัญชา โดยไม่มีการสวนสนามของหน่วยรบ จากที่เคยเตรียมการเอาไว้ และวันที่ 15 กันยายนนี้พลเอกเจริญชัย หินเทา รองผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในการประชุมจัดงานแสดงมุทิตาจิต พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผบ.ทบ.พร้อมผู้เกษียณอายุราชการในปี 2566 ซึ่งคาดว่าจะจัดในวันที่ 20 กันยายนนี้เช่นกัน ต่อมามีกระแสข่าวสะพัดในกองทัพบกว่ามีคำสั่งโอนย้ายให้พลเอกณรงค์พันธ์ไปปฏิบัติหน้าที่หน่วยงานในพระองค์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อการจัดทำโผรองนายพลผู้การกรมพอดีค่ะ ขณะที่พิธีส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทหารเรือ ซึ่งจัดขึ้นที่กองทัพเรือวังเดิมและส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศที่ลานอเนกประสงค์ อุทยานการบิน ทอ.โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์เดิม ยังคงเป็นกำหนดการเดิมคือ 29 กันยายนนี้ สะพัดโอนย้ายบิ๊กบี้เข้าหน่วยงานในพระองค์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ